ในหมวดนี้เราจะมาดูว่า กรณีดินเลื่อนไหลและการแก้ไข ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะแก้ยังไงบ้าง นะครับ ถามว่าเวลาเราเป็นวิศวกรอาสาลงพื้นที่เราจำเป็นไม่ต้องบอกการแก้ไขก็บางทีก็โดนถามเราก็อาจจะต้องบอกเขาในเบื้องต้นเหมือนกันนะครับเราก็ต้องดูตามสภาพการตามความเหมาะสมนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเขาอยากได้ทราบ ว่า ความเสียหายของเขารุนแรงขนาดไหนและเขาจะต้องได้รับการเยียวยาจากภาครัฐอย่างไรนะครับซึ่งวิศวกรอาสาก็จะมีบทบาทในส่วนนี้มากนะครับยิ่งช่วงนี้ฝนกำลังตกนะครับโอกาสจะมีน้ำท่วม หรือไม่เราก็รอดูกันต่อไปนะครับอาจจะต้องลงพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยได้รับทราบว่าเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะส่ง QR code ให้ท่านเนี่ยได้ลงทะเบียนนะครับว่าลงทะเบียนแล้ว ท่านจะบอกระบุไปว่าท่าน พร้อมที่จะลงพื้นที่ในส่วนไหนจังหวัดอะไรนะครับเขาจะได้ทำเรคคอร์ดไว้นะครับโอเคนะครับดินเลื่อนไหลและการแก้ไขเบื้องต้นท่านดูภาพนี้นะครับนี่เป็นภาพ อาคารหลังหนึ่ง นะครับอยู่ริมน้ำ มองอย่างนี้ก็พอจะรู้ว่าดินเนี่ยถูกกัดเซาะไปพอสมควร ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงหน้าน้ำ เรียกน้ำหลากใช่ไหมครับน้ำขึ้นมาเยอะนะครับเราเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยพออีกวันสองวันเท่านั้นเองเกิดภาพนี้ครับ อาคารหลังเดียวกันพังลงไป ลักษณะของน้ำก็อาจจะมีการขยับลดลง นะครับหรือยังไม่ทันลดลงด้วยซ้ำดินเสถียรภาพไม่พอก็เกิดการไหล นะครับทำให้อาคารพังนะครับ เวลาเราไปดูอาคาร นะครับที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองและเกิดการเลื่อนไหล ในภาวะที่กำลังเกิดการเลื่อนไหลนั้นหรือเกิดการเลื่อนไหลไปได้ระดับหนึ่งต้องการที่จะเบรก ไม่ให้อาคารนั้นเกิดการเลื่อนไหล อย่างต่อเนื่องต่อไป เราอาจจำเป็นจะต้องช่วยในฐานะที่เราเป็นวิศวกรเข้าไปช่วยเขาประชาชนจะได้อุ่นใจนะครับพวกเราเข้าไปช่วยด้วยจิตอาสา เราพบว่าอย่างน้อยที่สุดเราต้องทราบสาเหตุก่อน อาคารหลังนี้เนี่ยเป็นอาคาร ประมาณ9ห้องนะครับอาจารย์จำไม่แม่นแล้วนานมากแล้วนะครับประมาณ9ห้องด้านหลังก็เป็นทาวน์เฮาส์อะนะครับ9ห้องเหมือนกัน2ชั้นนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นบ่อ ที่เขาขุดดินไว้3เมตรเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกลงมาอะไรน้ำก็เต็มในบ่อนี่แหละนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเจ้าของบ่อเนี่ย สูบน้ำออก เกิดการลดระดับเสถียรภาพของลาดชันก็ไม่ดี ตอนนั้นอาจารย์อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เกิดการเลื่อนไหลก็บึงรถมาจากต่างจังหวัดมาดู อย่างน้อยมาช่วยเขานะครับ ก็มาพบว่าอาคารหลังนี้เนี่ยเกิดการเลื่อนไหลทีนี้วิธีการดูอย่างมีอยู่2ตัวที่อยากให้ท่านดูนะครับจากประสบการณ์ของอาจารย์นะครับ เวลาท่านเห็นดินแยกขนานกับบ่อหรือแม่น้ำลำคลอง ที่เราเรียกในศัพท์วิชาซอยว่า tension crack นะครับ tension crack tension crack เนี่ยเห็นไหมฮะเกิดการดึง เดิมทีเนี่ยดินเนี่ยมันดึงไว้เราเรียกดึงตัวผนังกันดินไว้แต่ถ้าผนังกันดินเกิดเคลื่อนไปหรือดินเกิดการเคลื่อนไปท้ายที่สุดมันก็จะเกิดรอยแยกที่เราเรียกว่า tension crack ในเวลาที่เราเรียนวิชาซอยก็จะมีการคำนวณความลึก tension crack ด้วยแต่ในที่นี้เราดูทางกายภาพ เราบอกได้เลยว่าเมื่อใดก็ตามที่มีรอยแตก ขนานกับขอบบ่อ แสดงว่าดินมันกำลังจะเริ่มเคลื่อนแล้วจะด้วยสาเหตุของน้ำลดหรือขุดดินเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ เกิดรอยแยกขนานเกิด1รอยไม่พอวันที่2มาเกิดอีก1รอยถัดมา ให้ท่านวัดจาก1รอยนี้ไปถึง1รอยนี้สมมติห่างกันเมตรหนึ่ง สมมตินะครับห่างกันเมตรหนึ่ง เกิดวันที่3มาดูแล้วเกิดอีก1รอยเหลือ50เซนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างแสดงว่าเขาเริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้วว่าเขาใกล้แล้วเขาจะไปแล้วนะครับบางทีเกิดรอยเดียวก็ไปแล้วก็มีนะครับแต่รอยที่1ห่างจากรอยที่2 1เมตรแนวราบนะครับรอยที่2ไปห่างจากรอยที่3 50เซนเอาละแสดงว่าตอนนี้เขาเริ่มจะคุยกันรู้เรื่องแล้วว่าโซนไหนบ้างอาจจะเป็นโซนท้ายสุดเนี่ยแหละครับตัวหลังสุดเนี่ยป้อน ดันไป เขาไม่ได้ดันมันความหมายทั้งก้อนเนี่ยไหลไปทั้งก้อนถึงรอยที่3นี่คือข้อสังเกตเราอยากทราบว่าความลึกของโค้งที่เป็น cycle เนี่ย นะครับในตำราก็บอกเป็น spiral curve แต่ในช่วงแบบนั้นเรามาทำเป็น คำนวณไม่ทันหรอกครับเราก็วัดเลยวัดความยาวจากขอบบ่อ ด้านบนเนี่ยแหละครับขอบบ่อวัดตามแนวราบมาเลย สมมติวัดได้7เมตร ก็แสดงว่าวง circle เนี่ยมันลึกลงไปในแนวดิ่ง7เมตรถ้าเราจะเบรกเขา แสดงว่าเราต้องตอกเสาเข็มลงไปลึกมากกว่า7เมตร และต้องตอกตั้งแต่ชิดน้ำเพราะอะไรครับเพราะเข็มถ้าเราจะทำให้เร็วเนี่ยเราก็ใช้เข็มไม้ถูกไหมครับเข็มไม้6เมตรอะมาตอกมันไม่ถึงเราก็ต้องตอกจากชายน้ำเลยไล่เป็นแถวเลยต้องตอกชิดด้วยเพื่อให้ไปเย็บระหว่างรอยแยก7เมตรอันนี้เป็นข้อสังเกตเลยครับ นะครับว่าอ๋อเราดูแล้วลึก7เมตรนะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างบางตัวอย่างให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจจะได้ให้ข้อเสนอแนะนะใช้คำว่าข้อเสนอแนะก็แล้วกันนะครับกับชาวบ้านว่าต้องแก้ยังไงหรือเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่เขาต้องการ จะช่วยทำการแก้ไขกันนะครับกับพวกเราที่เข้าไปช่วย นะครับเราก็จะมีเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่เป็นวิศวกรได้พูดคุยกันนะครับตามศัพท์ช่างนะครับที่เราความเข้าใจทางช่างได้คุยกัน อีกอันนึงที่ข้อสังเกตอันนึงก็สังเกตนะครับว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไปเจอรั้วเอียงเข้า ลักษณะอย่างที่เห็นในรูปนี้แสดงว่าอะไรครับดินข้างล่างเคลื่อนตัวช้อนเป็น slope failure แต่ถ้าเราไปเจอรั้วเอียงออก ก็แสดงว่าข้างบนเคลื่อนมากกว่าข้างล่างนะแลนสไลด์ เป็นอย่างนั้นนี่เป็นข้อสังเกตครับ นะฮะโอเคนะครับอย่างน้อยก็จะได้ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับเมื่อใดก็ตามที่เราเห็นโค้งยังไม่ได้พูดถึงนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ เมื่อเราเห็นเส้นที่ขนานกับขอบบ่ออย่างอันนี้เราจะเห็น1รอยมา2รอยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเดินตามแนวยาวของรอยแยกเนี่ย tension crack ไปเรื่อยๆไปถึงตรงไหนที่มันโค้งเข้าหาแม่น้ำหรือลำคลอง แสดงว่าเลยจากตรงนั้นไปมันไม่เกิด มันสิ้นสุดที่ area นั้นต้องโค้งเข้านะโค้งออกเข้าไปหาแม่น้ำ นะครับส่วนที่เกินตรงนั้นจะไม่เกิดแล้วนะครับแต่ไงก็แล้วแต่เราก็ต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะครับในภาพนี้ดินไหลอาคารหลังเดียวกันนะครับดินตรงเมื่อกี้ ไหลฟึบ พาเสาเข็มออกไปด้วยนะครับ บางต้นหลุดเลยเห็นไหมครับ แต่คานก็ยังอยู่ได้เจ้าของห้องสองห้องที่เมื่อกี้เห็นในรูปนะครับกระโดดหนีกันออกมาหมดไม่ได้เอากระเป๋าตรงกระเป๋าตังอะไรใครจะคว้าทันมันสะเทือน นะครับ อาจารย์มาถึงปั๊บก็แน่นอนครับสมัยนั้นตอนนั้นเขาก็ทราบกันอยู่ว่าเราใช้ถุงทรายนะอาจารย์เคยใช้ถุงทรายกับอาคาร5ชั้นมาเพราะเอาถุงทรายมายันไว้นะครับยันไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการล้าไม่งั้นการแตกร้าวของอาคารก็จะเกิดขึ้นมาก ถุงทรายมีประโยชน์มากนะครับในหลายๆงานเนี่ยอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็จะทำการเสริมเสาเข็มแต่ก่อนเสริมเสาเข็มต้องหยุดไม่ให้ดินไหลก่อนถูกไหมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางการแก้ไข แต่อย่างน้อยที่สุดตัวนี้ก็เป็นการช่วยพยุงไม่ให้คานที่ยื่นมากลายเป็น overhang นั่นนะครับล้าจนเกิดการแตกร้าวแยกจากตัวห้องอื่นๆนะครับ ลักษณะการเลื่อนไหลของดินใช่ไหมฮะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือรูปภาพแสดง section การเคลื่อนตัวโดยทั่วไป ข้างล่างก็จะเคลื่อนมากกว่าข้างบนอย่างนี้เป็นต้นผนังอาคารก็จะ ผนังของรั้วก็จะเอียงเข้านะครับ เข้าหาตัวอาคาร อันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง ตอนปี54เนี่ย เขาป้องกันน้ำได้ดีมากเลยต้องชื่นชมเลยนะครับ พอปี55เขาก็กลัวน้ำจะมาแบบปี54อีกเขาก็เลยขุดดินจากแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ยที่เห็นด้านซ้ายเขาขุดดินแล้วมาโปะข้างบน สูงอีกประมาณเมตรหนึ่งเขาบอก น้ำยังไม่ทันมาเลยครับดินข้างล่างเนี่ยมันแบกภาระดินเหลวข้างบนไม่ไหวดินข้างล่างก็อ่อนอยู่แล้วนะจริงๆอ่ะ นะครับแบกภาระน้ำหนักที่มากดทับข้างบนไม่ไหว คราวนี้มันสไลด์เองเลยไม่ต้องรอน้ำมาหรือน้ำลด นะครับสไลด์เองเลย เนี่ยครับ อาคารหลังไหนก็ตามที่วางอยู่บนเสาเข็มก็ปรากฏว่าแม้ดินนี่เคยอยู่สูงเสมอกันดินยุบไปแล้วก็สไลด์ออกหาแม่น้ำด้านขวาเป็นแม่น้ำจากรูปนี้ นะครับมองจากรูปนี้ แต่ตัวอาคารวางอยู่บนเสาเข็มถ้าเสาเข็มยาวเพียงพออาคารก็ตั้งอยู่ได้โดยไม่มีปัญหา อาคารหลังนี้ไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับแต่ว่าแน่นอนเห็นดินยุบอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาแก้ไขอาคารหลังนี้วันที่อาจารย์เข้าไปไปยืนอยู่ตรงตำแหน่งที่มันยังไม่พังนะครับ ยืนอยู่ตรงแถวๆเนี้ย เนี่ยที่ลูกศรชี้เนี่ย แล้วมองดูแม่น้ำเจ้าพระยาเดินดูรอยแคร็กเนี่ยมีอยู่3รอยรอยที่3เนี่ยกำลังวิ่งเข้าหาตัวนี้แหละ นะครับแล้วเดินไปจนไกลเป็น100 เมตรเนี่ยก็จะพบว่ามันโค้งเข้าหาแม่น้ำแต่เลยจากตรงนั้นดินไม่ไหล แสดงอาการให้เห็นว่าดินมันจะไม่ไหลมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆดูวันนั้นเสร็จประมาณบ่ายสามกลับกรุงเทพวันรุ่งขึ้นไปใหม่ก็ประมาณช่วงบ่ายไปปรากฏว่าไอ้ตรงที่ยืนอยู่เนี่ยดินไหลเรียบร้อย โชคดีที่เมื่อวานก่อนกลับเนี่ยบอกให้เขาย้ายของเข้าไปข้างในเพราะเราคิดว่ามันไงมาแน่ เราก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้ไหลจริงๆอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตที่อยากให้ทุกท่านเวลาไปสำรวจเผื่อจะได้ช่วยกันดูนะครับโอเคนะครับ บริเวณเดียวกันนะครับที่ต่างจังหวัดที่พูดถึงเมื่อกี้ ก็มีหน่วยงานทหารที่เขามาช่วยเหลือนะครับเข้ามาช่วยกันกด เสาเข็ม กดไปประมาณ5แถวได้กดต่อเนื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวใช้ไม้สน ยูคา ต่างๆเนี่ยยาวประมาณ 4-5 เมตร 6 เมตรเนี่ยมากดก็ใช้วิธีการวัดระยะเนี่ยแต่ต้องกดจากชายน้ำไล่มาเป็น step step แล้วก็เอาเหล็กนะครับไม่ใช่ร้อยผ่านตัวไม้นะครับเหล็กปลอกเนี่ยเหล็ก6 มิลร้อยขดเป็นเพื่อเป็นการล็อกเข้าหากัน ถ้าเปรียบเทียบเหมือน เราฝัง sheet pile แล้วเรามีอะไรครับมีเวลอะนะครับเป็นตัวคาด หลักการเดียวกันนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะทำให้เกิดการร้อยไปร้อยกลับนะครับ ไม่ต้องเจาะเสียเวลาใช้แบ็คโฮกดแป๊บเดียว แล้วปรากฏว่า ตรงบริเวณฝั่งนี้ครับในขณะเดียวกันที่กำลังที่ทำอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำมีการตอกเสาเข็มแบบสอดแผ่น คอนกรีตอยู่ ทางฝั่งนี้ชาวบ้านก็บอกเสียดายที่ไม่ได้ขอ ยังขอไม่ได้หรือขอแล้วแต่ยังขอไม่ได้อยากได้แบบฝั่งนู้นบ้าง นี่ประมาณต้นปี55นะครับที่เกิดเหตุ พอผ่านไปถึงปลายปี ช่วงที่น้ำเยอะขึ้นมาเหมือนปี54แต่ไม่มาก แต่ก็ท่วมนะครับท่วมแถวนี้หมดเลย อาจารย์ก็กลับเข้าไปดูโอ้เห็นน้ำท่วมเดินเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้แล้วแต่พอน้ำลดพอปลายปีน้ำลด เดือนธันวาพฤศจิกาธันวาไปดูอีกที ปรากฏว่าฝั่งนู้นนะที่ตอกเสาเข็มเป็นเสาเข็มสอดแผ่นพังฮะฝั่งนี้ไม่พัง ฝั่งนี้หลายคนก็เลยดีใจนะครับชาวบ้านเขาก็ดีใจบอกโอ้ยอาจารย์ กลายเป็นฝั่งนี้ ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ความเข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็น นะครับระหว่างแผ่นนี้ระหว่างแนวเนี่ยที่เรากดเนี่ยเราอาจจะวางถุงทรายด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาได้ นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของอาคารเพลิงไหม้ นะครับอาคารเพลิงไหม้ บางครั้งเราจำเป็นจะต้องทราบเรื่องพวกนี้เหมือนกันอาคารเพลิงไหม้แน่นอนครับถ้าเป็นคอนกรีตอย่างน้อยฉนวนนะครับอาจจะอยู่ได้ประมาณถึง2ชั่วโมง นะครับ หรือถ้า สภาพของ covering มีความหนาเพียงพอคอนกรีตสภาพดี นะครับอาจจะทนได้มากกว่านั้น แต่ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยไม่เหลือแน่นอนนะครับเราคงจำได้ว่ามีไฟไหม้อาคารหลายๆหลังในปีหนึ่งนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะโครงสร้างเหล็กเนี่ยที่อยู่ใกล้กัน นะครับ กับอาคารหลังที่ดูรูปเมื่อกี้ ย้วยหมดเลยพวกนี้รื้อแน่นอน นะครับ โอเคนะครับให้ดูภาพเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะอธิบายบางตัวว่าสิ่งที่สำคัญของเราจะดูอะไร เราจะเห็นการกระเทาะหลุดล่อนของปูนฉาบ สิ่งที่สำคัญทุกครั้งเวลาตรวจอาคารต้องดูรอยต่อ และหลายครั้งที่เกิดปัญหาก็พบที่รอยต่อ อาคารเพลิงไหม้อาคารน้ำท่วมอาคารที่จะเกิดการวิบัติต่างๆเราก็จะไปเจอที่ตรงนั้น แต่พวกนี้กระเทาะปูนฉาบออกมาเนื้อคอนกรีตข้างในยังดีอยู่นะครับ อาคารหลังที่ตัวอย่างเนี้ยนะครับเพียงแต่ให้ดูก่อนกระเทาะ นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะตรวจก็คือพื้นครับ อาคารไหม้ชั้นที่10พื้นชั้นที่11จะมีรอยแคร็ก ขนานขอบเสาหรือขนานคาน นะครับ เนื่องจากเกิดการยืดตัวและของเหล็กและทำให้ พื้นเนี่ยแอ่นเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจเรื่องของพื้นเนี่ยควรจะไปตรวจที่ชั้นบน เหนือบริเวณชั้นที่มีเพลิงไหม้ นะครับอันนี้ก็เป็นการตรวจเพื่อเก็บทางกายภาพส่วนการตรวจเชิงลึกวันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดนะครับตรวจเชิงลึกมันมีวิธีการตรวจใช้ อุลตราโซนิกประเภทที่เป็น ultra pulse velocity test หรือที่เราเรียกว่า Pandit test ตรวจด้วย ควบคู่กับ Schmidt hammer อย่า Schmidt hammer อย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับต้องใช้ทั้งสองตัวคู่กัน ในภาพนี้ออกมาเราก็จะมาพูดว่า อาคารที่โดนเพลิงไหม้ สีของคอนกรีต จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ นะครับ โอเคนะครับภาพนี้ก็เลยเอามาเผื่อทุกท่านจะได้ใช้เป็นประโยชน์นะครับ อย่างเช่นถ้าสีของคอนกรีตเนี่ยกลายมาเป็นสีที่ออกสีชมพูละเริ่มเข้าชมพูมีสี คอนกรีตปนอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่400 องศาแล้วแต่ถ้าสีชมพูหมดเลยเนี่ยตั้งแต่600 องศาขึ้นไปแล้ว นะครับบางทีกลายเป็นสีขาวเงินยวง ก็เป็นพันองศาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสีของ ตัวคอนกรีตก็เป็นตัวบอก นะครับอันนี้เป็นการตรวจเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเข้าไปตรวจในพื้นที่ลักษณะแบบนี้เราอาจจะต้องมีการบันทึกเรื่องของสีมีการถ่ายรูปไปด้วย นะครับเพื่อที่จะชี้แนะหรือเสนอแนะนะครับกับทางเจ้าของอาคารหรือผู้ที่ดูแลเจ้าพนักงานท้องถิ่นว่าควรจะต้องทำอะไรต่อนะครับโอเคนะครับในภาพนี้ก็ออกมาลักษณะแบบนี้